สบายดีพี่น้องป้องปายมื้อนี้เฮาสิพามาเบิ่งการทำงานของ ฟู้ดแพนด้า ในหนึ่งออเดอร์ เวลาออเดอร์เข้ามาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ จากนั้นก็มารับอาหาร
ตอนนี้เราได้ออเดอร์เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือร้านต้อยอาหารทะเลนะคะเราก็ไปเลยนะคะข้ามทางไปบ่ไกลนะคะ มันสิบ่ไกลนะคะอ่า
Okay.
นี่ก็เพิ่นขายผักนำอะค่ะ ผักไฮโดรโปนิก ผักอะไรนะปลูกในน้ำเนาะ สวยจัง
ปลูกแม่น้ำ
ฮะ
ปลูกแม่น้ำบ่ได้ปลูก
ปลูกในน้ำมันเป็นเขาเอื้อนไฮโดรโปนิกภาษาอังกฤษ
หาดเลย
ยำสามสิบบาททุกเมนู ก็มาลอง มีเก้าอี้นั่งรอ มานั่งรออึ๊บ
ที่ไหนมาเองตาข้าอาบน้ำอยู่สิบบาทเนี่ยหาสิบบาท เพราะว่าห้าสิบบาท
มีสลัดพร้อมด้วยค่ะนี่
ว่าขาเรา
เพื่อสิไปพันเมียงหอยแครงมีสลัดพร้อม มื้อนี้ยังบ่เอาสลัดมาบ่ ที่จริงจะมีสลัดพร้อมหลายๆ แล้วก็สวยมาก เอาไปกินเบิ่งแล้วแซ่บค่ะบ่ขม อร่อยค่ะ ยายบอกซื้อมาให้อีกหน่อย ตอนค่ำข่อยกะกามาซื้อบ่ได้กายจักเทื่อ
ไม่ได้ไกลแล้ว
เออบ่ได้กายยามค่ำนะคันซื้อไปตอนนี้ก็เสร็จแล้วบ่มีหม่องใส่อาหาร มันเต็มลังจ้ะ
เอาเท่าไหร่
บ่แม่นมันบ่ได้กายเหมือนกับว่าเลิกงานทุ่มครึ่งจังซี้นะคันกาย
งานอะไรมาทางอยู่แล้วเลย
<laughs> เออ
อยู่ใน
อันอยากซื้อหยังเราบ่ได้กายจักเทื่อดอกหนักใจตรงนี้ล่ะจักมาหยัง
บ่ได้วนมาของเรา
เออ คือกันกับหิวข้าวนี่ล่ะมักสิมีออเดอร์ <laughs> คันหิวข้าวอะออเดอร์หลายโลด <laughs>
เป็นคือกัน
มื้อใดมีจั่งซื้อก็ได้ละยายเลาบ่ได้อันนั้น เบิดซื้อไปมื้อนั้นแซ่บว่าซั้นเพราะว่ามันบ่ขมแหมได้แล้ว ตอนนี้ได้อาหารแล้วนะคะ กำลังสิเดินทางไปส่ง ฟู้ดแพนด้าค่ะ หกสิบเจ็ดบาท สี่ร้อย สามสิบสาม เรียบร้อย ขอบคุณค่ะ ส่งเรียบร้อย